ออกมาได้ปกป้องตัว ของพวกคุณเชื่อกันโดยสนิทใจ
<laughs> สวัสดีนะทุกคน โอ๊ย ลืมทาแป้งค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่เหมือนน้าแต่นะคะทุกคน <laughs> โอ๊ย ใส่เสื้อยกทรงอีหยังวะเนี่ย วันนี้ นี่ถ้าเขาคนนครพนมเขาจะรู้นะ เสื้อผ้าเนี่ยเป็นคน เป็นทางนครพนม โอ๊ย คือนมใหญ่แท้พี่น้องค่ะ โอเคนะ อืม มันเป็นอย่างนี้ นี่อย่างว่านมก้อยคือใหญ่ <laughs> โอ้ยตายนมฉัน คือใหญ่แท้ว่ะ ปักเอกปักเอกเป็นเพราะเสื้อยกทรงว่ะพี่น้อง โอ้ย นึกว่าสิบ่ใส่มันเนาะ เสื้อยกทรงอีหยังเป็นจั่งซี้ <laughs> เออ ว่าสิว่านมยานคืออีดากดำจ้ะละเนาะ ข่อยเนาะ แต่ไม่ยานหนา ทำไมนมมันใหญ่ งงจังเลย โอเค นมเอาไว้ก่อน นี่มาเว้าเรื่อง <laughs> เหมือนไม่ได้ใส่เสื้อยกทรง อืม นะทุกคนนะ มี เอฟ ซี มาบอกว่า เฮ้ย ไอ้พวย มึงเอาฟันไปคืนนะ ไอ้หมอปลาเลย ได้ข่าวว่าหมอปลาเป็นคนทำฟันให้มึง แล้วมี เอฟ ซี มาทวงให้ไอ้พวยมันเอาฟันไปคืนหมอปลาด้วย เพราะว่ามันฟันห่างข้างบน แล้วหมอปลาเป็นคนพาไปทำฟัน มึงเอาฟันไปคืนหมอปลาด้วย เอฟ ซี คนนั้นบอกว่า บอกให้มันเอาฟันไปคืนหมอปลา โอ้ย สิว่าตาย มีการทวงฟันด้วยนะทุกคนนะ อืม มันเป็นอย่างนี้ คนฟันหางเนี่ย ถ้าเกิดแบบว่า มันมีนะ มันมีเรื่องจริงเลยนะ เขามาเล่าให้ฟังนะ ไอ้คนฟันหางเนี่ย ไปแล้วไปแบบ ไปนอนกับผู้หญิงอะนะ อืม ไปนอนกับผู้หญิง แล้วทีนี้ เอ่อ ผู้หญิงนี่เขาก็เป็นผู้หญิงแบบว่า หา หาเงินน่ะนะ เออ เขาเป็นทางโน้นแล้ว เขามาจากไอ้ไทยใหญ่เนาะ เป็นพม่า เออ มันชื่อสายใจ แต่ว่ามันตายแล้วแหละตอนนี้นะ สายใจขออนุญาตเอ่ยถึงเรื่อง นางเสียชีวิตแล้ว เพราะว่านางตรอมใจ เพราะว่านางกลับไปอยู่ที่โน่นแล้วแฟนนางไม่ได้ไปด้วยไง อืม นางตายแล้ว นางก็มาทำงานแบบนี้นะ ได้ทีนี้ก็ไปเล่าให้กันฟังที่ร้านเสริมสวย เอ่อ เพราะว่าทำไม ทำไมอ่ะ วันนี้ลงมาสายอ่ะ นางบอกว่าเมื่อคืนกลับมาดึก ทำไมกลับมาดึกอ่ะ ไปนอนกับแขกคนนั้นฟันห่าง แล้วแขกเขากินช่วงล่างน่ะ ทีนี้เม็ดไอ้นั่นน่ะมันไปติดร่องฟันกว่าจะดึงออกได้สามชั่วโมง เออ เม็ดไอ้นั่นน่ะแหละที่มันกินช่วงล่างกันแล้วเม็ดมันไปติดร่องฟันทีนี้มันมันละปลื้ดลงไปในร่องฟันแล้วมันก็ดึงไม่ออกทีนี้ ว่าไม่รู้แต่อดแต่อยากมาจากไหนว่าดูดเกือบตายดูดจนว่าเม็ดไอ้นั่นน่ะไปติดร่องฟัน อันนี้สิบแปดบวกนะคะ โอ๊ยคันจมูก แป้งเข้าจมูกอืม บอกว่านั่นแหละบอกว่า พอเห็นไอ้พวยมันฟันห่างนี่กูนึกถึงไม่รู้ว่ามันหรือเปล่า <laughs> แต่คงไม่ใช่หรอกแต่ว่านั่นแหละพูดถึงว่า ฟันห่างนี่ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปดูดไอ้นั่นของผู้หญิงนะคะอย่าไปดูดช่วงล่าง เดี๋ยวมันจะติดร่องฟันเอานะอืมแต่ตอนนี้มีอะไรอุดแล้วก็ไม่ติดแล้วทีนี้มันก็จะจะไม่เป็นไร <chuckles> แต่ก่อนสงสัยมันจะติดบ่อยนั่นแหละ พอผู้ชายจะเอาปากออกใช่ไหม ผู้หญิงมันก็เจ็บเพราะว่ามันมันตกลงไปในร่องฟันยิ่งดึงมันก็ยิ่งบวมอ่ะ อืมมันละออกไม่ได้สามชั่วโมงว่ะมาถึงอ่ะ ให้พรุ่งนี้ป้าก็ไปซื้อน้ำแข็งมาให้มันว่าไปนั่งอังใส่น้ำแข็งอยู่ครึ่งชั่วโมงกว่าจะหายบวม <chuckles> โอ้ยตลกอ่ะอืม นะคะอย่าลืมนะพวยนะแต่มึงมาดูคลิปนี้กูนะ มึงเอาฟันไปคืนหมอปลาด้วยเพราะหมอปลาเขาเป็นคนที่ทำฟันให้มึงนะ อืม โอ้ย เสื้อตัวนี้มันเป็นยังไงวะเนี่ย ข่อยคือบ่แฮปปี้ปานใดเนาะเสื้อตัวนี้นะซื้อมาจากนครพนมนะซื้อมาสองตัว แต่ให้รู้นะคอนเซปต์ของพี่นะ เสื้อกับกับผ้าถุงคือกันเลยค่ะ อืมโอ้ยคือข่อยบ่ได้ใส่เสื้อยกทรงนี่ล่ะ นมข่อยก็คือใหญ่แต่ว่าเออๆเอานมทิ้งไว้ก่อน นะคะโอ้ในวันนี้นะนะเข้าไปดูน้าแตใช่ไหมเดี๋ยวฟังน้าแตฟังน้าแต น้าแตบอกว่า เดี๋ยวมันมีอยู่ตอนหนึ่งที่ฮา
โคตรๆเลยนะ
อืม
เออ ใช่ไหมล่ะ และที่สำคัญ และที่สำคัญอย่างหนึ่งนะ คุณพยายามทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างเพื่อให้แบบว่าเออฉันทำเพื่อหลานแต่คนอยู่ในครอบครัวเขาก็ทำกันหมด ใช่ไหมล่ะ อย่างน้าตายนี่นะ ผมบอกได้เลยว่าคนอยู่ในครอบครัวนี่หากันแทบจะพลิกแผ่นดินหา ทำทุกอย่างมีคนนั้นคนนี้มีหมอทงหมอทำตัวนั้นตัวนี้เขาก็ขับรถไปหาถามว่าหลานอยู่ไหน ใช่ไหมล่ะ น้าแต่นี่ขับรถแทบจะเหาะได้เป็นเครื่องบินแล้วนะ กูเหยียบคันเร่งนี่โอ้โห
<chuckles>
เอาชีวิตเข้าแลกไปกับน้องฝนเนี่ย
อืม
ไม่มีเวลากินข้าวเลยนะ
<chuckles>
ตั้งแต่รู้ตั้งแต่รับโทรศัพท์มาว่าน้องหาหลานเนี่ยไม่เจอแล้วนั่นแต่อยู่อำเภอปาป่าจังหวัดนครพนมเนี่ย กูเหาะมาเลยนะ เออ หนูอยู่ในรถนี่นะวันนั้นไปซื้อหนูใช่ไหม หนูอยู่ในรถจับกลับกูเนี่ยเอาแต่แต่กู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 แต่แม่งเจ้าของรถพักกูสิ่งขนาดนั้น น้าแต่ขี่รถมาแทบจะเหาะกูบอกเลยกูจ่ายเลยค่าผ่านด่านนะ
หนู หนูเกือบผูกคอตายเพราะว่าน้าแตขับรถเร็ว
เรื่องความเร็วกูจ่ายรอจ่ายเลยนะ เออ เพราะอะไร รีบมาหาเพราะไม่เจอ
<laughs> เออ
เขาจะหาไม่เจอก็รีบมา
เช็ดตัวหนู
นี่
หนู
รถรถน้าแต่ก็แทบจะเหาะได้แล้วนะ
หนูบอกว่าตายกูตาย อืม <chuckles>
แต่พ่อพระเอกเขาว่าอย่างไร พ่อพระเอกเขากลับมา
อืม
แวะซื้อกับข้าวไปส่งพระเนี่ย
<chuckles>
แวะซื้อกับข้าวซื้ออะไร ซื้อปลาเผาโอ้ยมีเวลาซื้อปลาเผาอีกกูละงึดไหล
เออ
มีเวลา
เนี่ย พี่นึกคำที่น้าแตบอกว่าอันหนู น้าแตขับรถเร็วและหนูบอกว่าตายตายกูตายตายกูตายหนูตกใจเพราะว่า ขับรถเร็วไงหนูเกือบผูกคอตายในรถ <laughs> แล้วทีนี้ก็ คือเรื่องนี้อะเรื่อง <chuckles> เรื่องผู้ต้องหามันไปแดกปลาเผาอะไรก็แล้วแต่ เว้ายามใดก็ขำยามนั้นเด้พี่น้องคะ คือปลาถุงก้อยเหี่ยแต่พี่น้อง <laughs> อืมอืม เว้ายามใดก็ขำอยากหัวที่ว่าอันหนูหนูหนูตกใจนะ <laughs> จักแม่นว่าเป็นตาหัวโพดนะแต่มื้อนี้มื้อนี้วันนี้น้าแตฮามากเลยทุกคนนะ อืม มีมีมีแบบมีฮาหลายตอนเลยอะแบบขำมากเลย แล้วก็ วันนี้จะพูดเรื่องอ่ามนต์ดำ พูดเรื่องผีก่อนพูดเรื่องผีก่อน นี่เห็นผีนะ เห็นผีแบบเห็นผีจริงๆเลยแต่นาทีนั้นไม่เชื่อว่าเป็นผีนึกว่าคนอืม มาจากงาน มาจากงานเอ่อ งานแต่งหรืองานบวชนี่แหละ แล้วทีนี้ไอ้รถอ่ะมันมาจอดให้ลงเพราะเราอยู่สุราษฎร์ใช่ไหมเราอยู่แถววัดโพธาวาสนะ แล้วทีนี้รถมันมาจอดให้ให้ลงตรงประตูวัดพอดีตอนตีสอง อืม ให้เพราะว่าเราต้องเดินเข้าไปในหมู่บ้านที่เราเช่าอยู่ใช่ไหมคะ หมู่บ้านซอยมันอยู่ในตรงข้ามประตูวัดพอดีแล้วรถก็เสือกมาจอดตรงประตูวัดพอดีเลย อืม ทีนี้เราก็มองเข้าไปในวัด โอ้ยวัดมันก็เงียบเฮ้ยพูดให้คนไม่รู้ แล้วทีนี้พอเรามองเข้าไปในวัดมันก็เงียบคือพระก็หลับหมดแล้วนะตีสองนะ เขาก็ดับไฟหมดเลยนะมีมีแต่ข้างในข้างในเข้าไปนะเปิดไฟอยู่แต่ข้างนอกเนี่ยเขาไม่เปิดเออแล้วเสร็จปุ๊บทีนี้ วินาทีที่เราหันไปมองในวัดใช่ไหม แล้วตาเราก็มองไปอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วว่าประมาณ ประมาณสัก ยี่สิบเก้าอะ ยี่สิบเก้าเดินของเรา พี่เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาอ่าใส่เสื้อดำอ่าแขนแขนกระบอกนะ แล้วใส่ผ้าถุง ผ้าถุงก็ไม่แน่ใจว่าเป็นผ้าถุงดำหรือผ้าถุงอะไรนี่แหละ แต่เสื้อนะชัดเจนเลยคือสีดำ ก็มันมันก็มีตรงที่แกเดินมามันก็มีเสาไฟอยู่เออมันมันมีหลอดไฟอยู่ที่ที่แกเดินเดินมาจะถึงเรานะอืมเราก็ไม่คิดอะไร เราน่ะคิดว่าเป็นคน อืมเราก็ว่าเออเอ๊ะแต่ยายคนนี้ไม่ตื่นเร็วแต่ว่าตีสองวะ เออคนแถวนั้นก็จะตื่นตีสี่กันเพราะว่าหน้าหน้าวัดเนี่ยมันจะเป็นตลาดเล็กๆเขาก็จะมาขายของกันใช่ไหม อืมแต่วันนั้นตีสองว่าทำไมแกตื่นเร็วจังวะแต่แกน่ะเดินมาที่วัดเดินเดินมาตรงจะถึงประตูวัดเพราะเรายังยืนอยู่ประตูวัดใช่ไหมทีนี้เราน่ะวิ่งข้ามถนนวิ่งข้ามถนนเนี่ยประมาณสิบเก้าอืมสิบเก้าเนี่ยคือข้ามพ้นเพราะว่ามันเป็นถนนเลนเดียวมันไม่ใช่ถนนสี่เลนมันเป็นถนนแบบไปกับมาน่ะนะเออไปแล้วก็มาแค่นี้เออมันไม่ใช่ถนนใหญ่ เออคือพูดง่ายว่าถนนในซอยน่ะวิ่งสิบเก้านี่คือคือข้ามถนนพ้นใช่ไหมทีนี้ เพราะระยะที่เราเห็นเห็นผู้หญิงคนนี้ความห่างประมาณยี่สิบเก้า จังหวะที่เราวิ่งสิบเก้าข้ามถนนแกก็ยังไม่ถึงประตูวัดก่อนใช่ไหม พอเราข้ามได้ปุ๊บเราก็เลยหันมามองแกนะว่าแกจะผ่านประตูวัดไหมหรือแกจะเข้าไปในวัดพอเรา พอเราข้ามไปได้เราก็เลยหันมามอง ไม่เห็นแกทีเนี้ยอืมพอไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นเราก็เลย ไปไหนวะ มันก็ไม่น่าจะมาถึงประตูวัดเร็วนะเพราะว่าระยะทางระหว่างเราวิ่งข้ามถนนกับแกเดินมาถึงวัดอะมันมันมันยังห่างอีกหนึ่งหนึ่งช่วงคือหมายความว่าอีกสิบเก้าจึงจะถึงวัดนะนะอืมถึงประตูวัดนะแต่มันหายไป ทีนี้เราก็ว่าเอ๊ะ หรือจังหวะที่เราวิ่งแกก็วิ่งวะ เราก็เลยวิ่งกลับเข้ามากลับกลับมาที่ประตูวัด ความที่อยากรู้ เข้าไปส่อง ว่ากุฏไหนเปิดไฟเปล่า มองเข้าไปในวัดคือความที่อยากรู้น่ะเออลืมกลัว มองไปก็ไม่เห็น กุฏไหนก็ไม่เปิดไฟ ก็เลยวิ่งวิ่งวิ่งกลับไปทีนี้เพื่อที่จะเข้าซอยไปในบ้าน วินาทีนั้นแหละหมาหอนทีนี้อืม ก็ก็ไม่คิดอะไรแต่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม วันนี้หมาหอนผิดปกติเออ หลังจากที่เราวิ่งกลับมาจากประตูวัดเราวิ่งรอบสองรอบแรกคือเราวิ่งข้ามไปแล้วจะจะกลับบ้านนะแต่รอบสองคือหันมามองผู้หญิงคนนั้นไม่เห็นเราก็เลยวิ่งกลับไปที่ประตูวัดอีกทีหนึ่งว่าแกเข้าไปในวัดหรือเปล่าเพราะมันหายไปเร็วมากนะอืม นี้เราก็เลยแบบว่า พอเราวิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งกลับไปเพื่อจะกลับบ้านนะ เข้าเดินเข้าซอยนะ หมามันเริ่มหอน หอนรับกันเป็นทอดๆเลย ไม่ว่าเราเดินไปถึงช่วงไหน คือเดินเข้าซอยในบ้านนี่ก็ไม่ใช่ใกล้นะคะ ประมาณสัก สามร้อย เมตร สามร้อย เมตร ถือว่าไกลอยู่ สามร้อย เมตร ไม่ใกล้นะทุกคนนะ เดินเข้าไปในซอยนะ อืม มันก็มีไฟบ้าง ไม่มีไฟบ้างก็สลับกันไป เราก็เดินไปเรื่อยๆ เดินไป หมาก็หอนไปทุกช่วงที่เราเดินผ่านนะ อืม ทุกเส้นทางที่เราเดินผ่านหมาจะหอน หอน หอน หอนไปเรื่อยๆ จนว่าไปถึงบ้านที่เช่า แล้วทีนี้ก็ เคาะประตูใช่ไหมคะ เออ เคาะประตู ไปบ้านเพื่อน ยังไม่เข้าบ้านตัวเองก่อน อืม ไปแวะบ้านเพื่อน คือที่ไปบ้านเพื่อนเนี่ย ไปเล่นไพ่กัน ไปเล่นไพ่กันทุกคน สมัยก่อนนะ นี่ไม่ใช่คนดีนะคะ แต่คือดี เราจะช่วยไงเราก็ไม่ได้คดได้โกงใคร เรามีแต่เสีย เรา เราไปเล่นไพ่ก็เสียนะ สมัยก่อนนะ เมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว เพราะตอนนั้นอายุ สามสิบ อายุ สามสิบ ตอนนี้ ห้าสิบ กว่านะคะ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ทีนี้พอเคาะประตูบ้านเพื่อนใช่ไหม บ้านเพื่อนเขาก็จะมีเสาไฟฟ้า เออ แล้วมันก็จะมีหลอดไฟอยู่ ก็คือมันสว่างนะคะ ทีนี้พอเคาะประตู เพื่อนๆเขาก็มารอเล่นไพ่กันนะ เออ เรานี่ไปถึงทีหลังเพื่อน ทุกคนนะเข้าไปหมดแล้ว ทีนี้เพื่อนอีกคนก็มาเปิดประตูให้ พอเราเข้าไป เพื่อน เพื่อนเราก็ไม่ยอมปิดประตูนะ เออ เพื่อนเรามันไม่ยอมปิดประตู เราก็เลยถามว่า อ้าว ทำไมมึงไม่ปิดประตู เพื่อนก็เลยบอกว่า อ้าว พาขามาไม่ใช่เหรอ ยืนอยู่ข้างหลังนะ ทุกคนรู้ไหม วินาทีนั้นน่ะ สั่งให้มันปิดประตูด่วนเลย ให้มันปิดประตูก่อน แล้วก็ถามมันว่า มึงเห็นอะไร กูไม่ได้พาใครมา กูมาคนเดียว นี่คือคำว่ากูมึงเนี่ย คือพี่ใช้ตลอดนะ พี่ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาพูดใน ในโทรศัพท์เพื่อที่ อ่า ไม่ใช่พูดใน ใน YouTube เพื่อที่จะแบบว่าจะว่าใครนะ คำว่ามึงกูนี่พี่เป็นภาษาที่พี่ใช้ประจำเลยนะ ทุกคน อืม ก็เลยถามเพื่อนว่า มึงเห็นอะไรเมื่อกี้ เพื่อนๆรู้ไหม มันพูดว่าไง มันบอกว่ามันเห็นผู้หญิงนะ โอ้ย มันบอกว่ามันเห็นผู้หญิง พี่ถามว่ามันเป็นผู้หญิงลักษณะไง เพื่อนบอกว่าเป็นผู้หญิงเอ่อนุ่งผ้าถุงแล้วก็ใส่เสื้อแขนกระบอกสีดำ โอ้โห ทุกคน เนี่ยพูดแล้วยังขนลุกย้อนหลังอยู่แบบว่า อื้อหือ แล้วหมามันก็หอน ทีนี้พอพูด พอเพื่อนพูดคำนี้อีกมันก็หอนขึ้นมาอีก เออ ทีนี้บอกว่ามึงรีบปิดประตูเลย แล้วเราก็ไปไปที่หิ้งพระใช่ไหม เราก็บอกว่าสวดมนต์นะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไล่เขาไปนะ เออ ไม่ให้เขาเข้าอะนะ อืม แล้วทีนี้หลังจากนั้นพี่ก็แบบว่า ดวงไม่ค่อยโอเค อืม พอเราไปเห็น เราไปเห็นแบบนั้นน่ะ เราไปเห็นวิญญาณน่ะ เขาตาม เขาตามตั้งแต่หน้าวัดเลย ว่าทำไมเราวิ่งกลับไปดูเขาไม่เห็นเขา พอเขาเห็นเรา เขาเกาะหลังเราไปเลยนะ เออ ไปที่บ้านเพื่อนน่ะ คิดดูอะ อันนี้คือเห็นผีจริงๆเลยนะ เขาก็เหมือนคนนี่แหละ อืม แล้วทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมพี่เห็นผีนะคะ วันนี้พี่จะเล่าให้ให้ฟัง คือตอนเล็กๆน่ะ ตอนนั้นพี่อายุเจ็ดขวบถ้าพี่จำไม่ผิดนะ พี่เห็นงู เห็นงู เห็นงูแบบงูตัวใหญ่มาก ขึ้นขึ้นบันได ขึ้นบันไดห้า อ่า บันไดเก้าขั้นหรือสิบขั้นเนี่ย บ้านเขายกพื้นสูงนะ แต่เห็นงูมันเดิน เดิน มันเลื้อยขึ้นบันไดนะ เออ งู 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 งูขึ้นบ้าน งูขึ้นบ้าน เขาบอกว่าไหน ไหน ไหน นั่นน่ะมันเลื้อยขึ้นบันไดนี่คือเห็น เห็นจริงๆเลย แต่ทุกคนขึ้นไปดูแล้วบนบ้านไม่มีงู อืม บนบ้านไม่มีงู หลังจากนั้นก็นอน อืม ความที่เป็นเด็กนะ นอน นอนแล้วก็อยู่บ้านย่านะ ที่เล่าเนี่ยอยู่บ้านย่า นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาฝนก็ตก ฝนตกเพิ่ง เพิ่งหยุด ตื่นขึ้นมาประมาณเที่ยง อืม พอเห็นนะ เห็นตอนสิบโมงเช้าเลย ถ้าจำไม่ผิด ตื่นขึ้นมาประมาณเที่ยง แล้วก็อยากกินมะม่วงนะ ทุกคนอยากกินมะม่วง เออ ทีนี้ต้นมะม่วงอ่ะ มัน มันต้นใหญ่นะ ทีนี้เราก็เลยว่า เออ ไม่ขึ้นต้นมะม่วงมันขึ้นยาก ไปขึ้นต้นมะขามดีกว่า ต้นมะขามมันขึ้นง่าย เพราะกิ่งมะม่วงมัน มันยื่นเข้าไปในต้นมะขาม มัน มันแซมเข้าไปนะ เออ มองขึ้นไปแล้วว่า เออ มะม่วงมันมาที่กิ่งมะขาม ถ้าเราขึ้นต้นมะขามเราก็จะเอามะม่วงได้ แต่พี่คิดผิด ต้นมะขามเนี่ยทุกคนจำไว้นะ เวลามันโดนฝนมันจะลื่นมาก นี่เป็นความรู้เลยนะ บอกลูกบอกหลานนะ ถ้าฝนตกอย่าขึ้นต้นมะขามเด็ดขาด มันลื่น อืม เพราะมะขามเนี่ยมันจะเป็นร่องๆใช่ไหม มันจะเป็นเปลือก มันจะเป็นร่องๆ พอโดนน้ำฝนมันจะนิ่ม มันจะยวบลงไปเลยนะ เออ แล้วเราจะลื่น นั่นแหละ พี่ก็ขึ้นไป ตอนขึ้นนะไม่ได้คิดอะไรหรอก ขึ้นไป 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 ทีนี้พอได้มะม่วง คว้ามะม่วงได้นะ พี่ลื่น ลื่น ลื่นจากกิ่งต้นมะขาม ความสูงประมาณ ชั้นสอง ชั้นสองครึ่ง ชั้นสองแล้วก็ครึ่งไปอีกหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งอะ เหมือน เหมือนบ้านชั้นสองใช่ไหม แล้วมันก็ขึ้นไปอีกครึ่งหนึ่งอะ ครึ่งของชั้นสองขึ้นไปอีกนะ พี่ก็กลับไม่ถูก นั่นแหละพี่ร่วงลงมา รู้ไหมว่าใต้ต้นมะขามมีเสาอยู่เก้าต้นนะ เสาเก้าต้นนะคะ แล้วก็มันก็วางไว้ เอ่อ สามต้น แล้วก็มีล็อก คือเขาเตรียมเสาไว้สร้างบ้านนะ อืม สร้างบ้านย่า ที่บ้านที่เห็นงูนี่คือ คือไปเช่า เอ่อ คือไปพักบ้านย่าก่อน เพราะเรากำลังจะเอาเสาลงหลุมบ้าน บ้านย่า คือเขาก็เตรียมไว้เก้าต้น ล็อกละสามต้น ล็อกละสามต้นนะ ก็วางไว้ไอ้เก้าต้น ใช่ไหมคะ ล็อกมันก็จะยาวแบบนี้ แล้วมันก็ยาวแบบนี้ ยาวแบบนี้ รู้ไหมว่าพี่ร่วงลงไปยังไง พี่ลงไปทางยาวเลยนะ ลงยาวลงไปในร่องของเสาระหว่างเสา เอ่อ ร่องละสามต้นน่ะ แล้วมันจะมี เขาจะเว้นช่วงไว้ เอาไว้เลื่อนยกเสาอะนะ พี่ลงยาวในร่องนั้นแหละพอดีเลย ลงไปพอดีเลย แล้วพี่ก็ไม่รู้สึกอะไรอีก มารู้สึกตัวสองทุ่ม นั่นคือพี่ตายไปครึ่งวัน มีแต่ความมืด ความตายมันคือความมืด ความตายไม่ใช่แสงสว่างนะ ความตายมันคือความมืด พี่ตายมาแล้ว ครึ่งวัน หรือจะเรียกว่าสลบอะไรก็แล้วแต่ แต่พี่มาฟื้นตอนสองทุ่ม เพราะว่าย่าปู่อะไรหาอาอะไรช่วยกันหา เขาคิดว่าพี่ไปเล่นน้ำ อืม คิดว่าไปเล่นน้ำแล้วไม่กลับบ้าน เขาก็หาหากันหายังไงก็หาไม่เจอ อืม เพราะว่าตกอยู่ไปในร่องเสานะ มันเรามันคนเด็กเนาะ เจ็ดขวบเองอะ มันก็นอนยาวอยู่ในร่องนะ คือไม่มีใครเห็นแล้วมันก็ มันสลบไปเลยนะ มันเอาเป็นว่าตายไปเลยก็แล้วกัน แล้วก็เขาเล่าว่าญาติที่อยู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเขาเดินมา เขาเดินผ่านไปบ้านแม่เขานะ เขาเห็น เขาเห็นเรา เห็นพี่เนี่ย ลุกขึ้นมานั่งร้องไห้ เขานึกว่าผีหลอก อืม ตอนสองทุ่มอ่ะ ทางอีสานนี่มันมืดมากเลยนะ สองทุ่มเนี่ยมันจะมืดสนิทเลย แล้วทีนี้นั่งร้องไห้แล้วก็ลูบหัวอยู่แบบนี้ หัวปูด อืม แขนขาไม่หัก นี่คือความมหัศจรรย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อุ้มก็ไม่รู้ เพราะว่าเสาเก้าต้นน่ะ มันมีร่องอยู่แค่สามร่อง ความจริงถ้าลง พาดลงมาแบบนี้ก็คือตายนะ เพราะหัวต้องฟาดกับเสา แต่เดชะบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอุ้ม เหมือนเขาอุ้มแล้วก็วางลงไปตามร่องน่ะ เออ แค่หัวนี่น่าจะฟาดกับเสา ตรงเนี้ยปูด แล้วก็นั่งลูบแล้วก็ร้องไห้ เขาก็นึกว่าผีหลอก เขาก็ลูกใครลูกใคร ทีนี้ย่าได้ยินเขาก็เลยวิ่งมาดู เขาก็อุ้ม อุ้มไป ไปย่างไฟนะบ้านเฮาว่า เอาไปย่างอะนะ อืม เอาไปเอาไว้บน อุ้มไว้บนแคร่แล้วเขาก็ไปหาใบขี้เหล็กนะ มาเผาเผาแล้วก็ย่างนะ เออย่าง นั่นแหละหลังจากนั้นก็ เหมือนไม่ใช่ตัวเองบางที แล้วก็จะเห็น จะเห็น เห็นวิญญาณ เห็นคนตายนะ อืม จะเห็นวิญญาณ เห็นคนตาย และสมมุติว่า เหมือนมีใครตายแบบนี้ อืม ถ้าสมมุติว่า เขาอยากจะสื่อสารนะ อันนี้เป็นบท บทใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เขาอยากสื่อสารแล้วก็เขา เขาจะบอกว่า เขามีเสื้อผ้าเหมือน เหมือนญาติเขาใส่ไปแล้วนะเสื้อผ้านะ แต่เขาไม่เอา วิญญาณนะ เขาจะมาบอก บอกพี่ และพี่ก็บอกเขาว่า บอกเจ้าภาพนะว่า ชุดสีชมพู ผ้าไหม อ่า ครึ่งผ้าไหม ครึ่งลูกไม้ แขวนอยู่ในตู้ ไปเอามาให้เขา เจ้าภาพก็งงสิ รู้ได้ไงว่า ชุดผ้าไหมน่ะ เก็บอยู่ในตู้ บอกเขาบอกว่าให้บอก อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะทุกคน เจ้าภาพ อ่า ลูกๆเขาก็เลยไปเอาชุดมา มีจริงๆ ชุดอยู่ในตู้ มาแล้วก็มาใส่ให้ อืม แล้วทีนี้ตอนนั้นมันมีอยู่เคสหนึ่งก็คือ ต้องขออนุญาตนะ มีอยู่เคสหนึ่ง ก็คือเขาอุบัติเหตุใช่ไหมคะ ที่ ที่ชุมพร อืม ทีนี้ เขาก็ถามนั่นแหละว่า ศพจะมาถึงกี่โมง อืม พี่ก็บอกว่า บ่ายสองโมง ศพจะ เข้าประตูรถ เอ่อ เข้าประตูวัดพอดีเป๊ะเลย วันนั้นไม่มีใครเชื่อ แล้วมันก็เป็นดังที่พี่พูดนะ ศพมาถึงอ่ะ สิบสี่นาฬิกา ปิ้ง รถมอเต็กตึงเลี้ยวเข้าประตูวัด นี่คือเรื่องจริง ถึงพี่ไม่ได้มาขู่ใครนะ ถึงพี่บอกว่าคนที่มาลบหลู่พี่อะ ไปคิดเอาเอง พี่ไม่ว่าใคร แต่ถ้าใครคิดไม่ดีกับพี่ ไปคิดเอาเอง พี่บอกแค่นั้นแหละ พี่มาเล่นโซเชียล พี่มาเล่น YouTube พี่ไม่ได้มาด้วยความรังเกียจ แต่พี่มาสอนคน มาเตือนสติคน เออ คนไม่ดีพี่ก็ว่า แต่เป็นคนแบบนี้ เป็นคนตรงๆ แล้วแต่จะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ ไม่ได้พูดมา ไม่ได้มาพูดให้ใครกลัวนะ อืม เคยมีคนลบหลู่เหมือนกัน ตอนนั้นนางแบบขายโทรศัพท์อะ นางกำลังรุ่งเลยนะ อืม เปิดโทรศัพท์ ขายโทรศัพท์ที่เซ็นทรัล สหไทย บิ๊กซี แมคโคร คือนางเปิดทุก ทุก ทุกที่เลย ตอนนั้นนางกำลังฮอตมาก ไม่รู้ยังไงวันนั้นน่ะ ลบหลู่นะ เขามาลบหลู่เรานะ แต่แม่ของเขาเนี่ยศรัทธาเรา เออ แม่เขาอะศรัทธาเรา แล้วเขาก็ไปว่าแม่เขาอะ เอ่อ ว่าพี่เนี่ย จะไป จะไปกราบไหว้ทำไม คือแม่เขาอายุเจ็ดสิบ แต่ความที่เขาศรัทธาเรา เขาก็ก้มกราบเลยนะ ก้มกราบเท้าเลยนะ ผู้หญิงคนนี้ ถ้าเห็น ถ้าเจอนะ เขาจะเรียกเราแม่ แม่ แม่ แต่เราก็บอกว่า เออ ที่กราบนี่คือกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่กราบเรานะ เออ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับเราที่มารักษากายสังขารนี้ ให้เขากราบ เขาถูกหวย ทุกครั้งที่มาหาเรา เขาจะถูกหวยทุกครั้งเลย ผู้หญิงคนนี้ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความศรัทธาไง เออ แล้วก็ต้องมีคำถามใช่ไหมว่า อ้าว ถ้าเป็นคนแม่นขนาดนั้น ทำไมไม่ถูกหวยเอง โอเค มีคำตอบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะไม่ให้เรารวยที่สุด แต่ท่านก็ไม่ให้เราลำบากนะ ท่านจะให้เรามีอยู่มีกินเหมือนน้ำซึมบ่อทราย จะไม่เดือดร้อน ต่อให้วันนี้ไม่มี พรุ่งนี้เงินต้องเข้ามา มากน้อยต้องมีเงินเข้ามา เออ ท่านจะไม่ให้เราสบายมากในด้านการเงิน คือไม่ให้รวยมาก แต่ไม่ให้อด เพราะอะไร เพราะถ้าเราสบายเรารวยมาก เราจะไม่ช่วยเหลือคน อืม ในการดูดวงตรงนี้ ใครอยากดูดวงนะคะ บอกมาว่าอยากดูจริงๆ แล้วก็จะให้เบอร์โทร แล้วก็โทรมาดูเลย ไม่มีตังค์พี่ดูให้ฟรีนะคะ แต่ถ้ามีตังค์อยากจะให้ อยากจะจ่ายค่าครู ก็จ่ายมา สำหรับ เอฟ ซี ของพี่ทุกคน พี่จะไม่เรียกจำนวนเงิน พี่จะบอกว่าแล้วแต่จะจ่ายมา โอเคไหม อืมสำหรับ เอฟ ซี ของพี่ในทาง YouTube นะ เออ เอฟ ซี ที่น่ารักที่มาคอมเมนต์ ถ้าใครอยากดูดวง พี่จะไม่บอกว่า เธอต้องจ่ายฉันร้อยเก้าสิบเก้าไม่พูด เอาเป็นว่าแล้วแต่ศรัทธา ถ้าใครมีความศรัทธาเท่าไหร่อยากจ่ายเท่าไหร่ ก็จ่ายมา ถ้าใครบอกว่าหนูไม่ไม่ศรัทธา แต่หนูอยากดูก็ไม่เป็นไร เออดูมา แต่ต้องเป็น เอฟ ซี ของเราจริงๆนะ ไม่ใช่พวกที่เข้ามาป่วน อันนั้นไม่เอา และพี่ก็ไม่อยากดูให้พวกที่มาป่วน ไม่ดูให้พวกที่มาป่วนนะ จะดูให้คนที่เขาศรัทธาเราเท่านั้น เออ แล้วก็ทีนี้ มีอีก ที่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 ว่าเห็นเห็นวิญญาณอะมันมีอีก เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนี่ดึกแล้ว มันมีอะไรที่น่ากลัวอีกที่เห็นนะวันนี้พอแล้วยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วทุกคนค่ะยี่สิบแปดแล้วนะให้ทุกคนนอนหลับฝันดีอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <chuckles>